ไก่มันมีกี่ขาคะลูก
สองขา
มันมีกี่ปีกนะ เอ้ยมันมีปีกไหม
สอง สองมีสองติด
มีสองปีก โอ้โห มันร้องยังไงลูก
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย ใจ ใจไม่ออกไข่ด้วย
โอ้โหไข่ภาษาอังกฤษว่าไงคะ In English
เอ๊ะ
โอเค good
โอ้ย ติดติดติด ตาติดแล้วติดติดค่ะ ตาตาตาติดเมียว ตาน้องมีดงตาดง ดงนางมีนะมีเยมี
มือเยอะมี่
ว้าวว้าว แม่มีมันมีออกไข่เองด้วย
อ๋อเหรอคะ ไหนไข่อ่ะไม่แม่ไม่เห็นเลย
นี่ไข่ออกขาด้วย
คุณแม่ไม่เห็นเลยค่ะลูก
เดี๋ยวเห็นนี่
หนูดูตาทำไก่นะ
เชี่ยบอก จะใจ ไม่รู้จำไหมเอายังกิน นี่ โอ้ย จะเอาใจ
เอ๊ะเอ๊ะ ไก่มันขันยังไง
อีเอ๊
ตัวเมียมันร้องยังไง จ้าก้าว
เป้า โอ้ย
ตัวผู้มันขัน
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ตาไข่ ตา ตาครับ ตาครับ
ครับ
ตาคะสิลูก
ตาครับที่ออกขาด้วย ที่ของมีด้วยนาง นะคะด้วยโอ้ย โอ้ยมาตาจีหนังดีเจมาติดตัด
อะไรคะ
ตัดตัดตัดเอามานิ้วตรงเท้าตาตรงเท้าตาตรงเท้าตา
อ๋อรองเท้าตาค่ะลูก อ่ะหนูไม่ดูคุณตาแล้วเหรอ
ไปดูเด็ก
อ่ะโอเค งั้น bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
bye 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 แม่ bye bye โทรศัพท์ bye bye